เนาะ <laughs> วันนี้ว่านะฮักเนาะ อืมนี่กินข้าว กินข้าวกับเจียว เบิ่งถ้วยเจียวเพิ่นเบิ่ง อันนี้มันผู้ใดตำเอื้อจ้อตำอ่ะ
เออ
ตำเจียวให้ลูกกิน กินข้าวกับเจียวเอาเอา อึ๊บอืม มื้ออื่นไปโรงเรียนได้เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมเนาะก็ตอนนี้เนาะเฮาได้เดินทางไปที่บ้านภูสะแทนหลังจากที่กลับมาเนาะเฮาก็จะมาแวะเยี่ยมยามเอื้อยซอเนาะถ้าหากว่าท่านใดเคยเห็นคลิปเฮาที่แล้วก็คือเป็นแม่ฮ้างตอนนี้ก็คืออยู่นำลูกกันสามคนลูกสาวหมดลูกหญิงหมดนะเป็นเฮือนแบบน้อยๆแล้วก็ผุพังหมดแล้วแหละ ก็เป็นตาสงสารพ่อแม่พี่น้องอ่าเฮาเห็นในคลิปที่แล้วอันก็โอ้โธ่ อ่าน้องๆอันก็บ่สบายสองคนเอาอันติดหัวนี่ติดอยู่เนาะบ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำ ก็บ่ได้ไปโรงหมอตื้มหั้นน่ะเฮาก็เอาเงินให้เพิ่นไว้ซื้อยุกซื้อยาเป็นที่เรียบร้อยในคลิปนั้นเนาะในคลิปนี้เฮาก็จะมาอ่าอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องรับชมอ่านำกันอีกเทื่อนึงเพราะว่าสงสารทางน้องน้อยกับแม่ของเพิ่นนั่นแฮงหั้นนะเนาะอ่ามื้อนี้เฮาน่าจะได้ภาษาแปลเนาะมาแปลเฮาพอเข้าใจเนาะเพราะว่าเอื้อยซอแม่ของน้องๆอันก็เว้าภาษาลาวบ่ค่อยได้ดีปานใดหั้นนะโอเคเดี๋ยวเฮาเข้าไปอู้ไปลมเพิ่นตึมเนาะ อ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือเป็นเฮือนซานบ้านซองของเพิ่น นี่เพิ่นเอาฟืนไว้หลายพอสมควรเลย เต็มเนาะเต็มก้ำเลย ภาษาเขาเอิ้นว่าก้ำเนาะนี่ อ่า อ่าเจ้าเด็กน้อยเห็นเฮามากะ มานะ เออนะอันนี้ลูกกกเพิ่นลูกกกเพิ่นอายเฮา <laughs> เฮาว่าบ่ต้องอายเนาะเฮาแบบมาช่วยเหลือสินะ <laughs> ครั้งที่แล้วเฮามากับเพิ่นก็อายเฮาพอสมควรแหละ นะ อืม โอเคเนาะอันนี้เป็นเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวจะยายเด็กยายขนมให้เด็กน้อยกัน <laughs> นี่คุณ สบายดีอ้าย สบายดี โดยโดย อ้ายว่างลงมาหาเฮาหน่อยหนึงเด้อ <laughs>
ช่วงแบบนี้แล้วไอ้นาก็
บ่เป็นหยังรอแล้ว มีแต่เก็ดมาเก็ดใส่ <laughs> เบิ่งเฮา จะลองเข้าไปหาเฮือนเพิ่นนะ โอ้ อนุญาตเข้าเฮือนเด้อ สบายดีเอ้ย
มาเออ
สบายดี
อืมสบายดี
โดยโดย สบายดีนาง อืม สบายดีนาง
เยอะ
<laughs> มันอายอ่ะเชียเนาะ
Dạ, chia,
เชีย
chia, ờ,
อืม
<laughs> chia nhà cho tao mua.
ผู้นี้ได้ชื่อหยังสบายดีโดยโดยอืมเอ้าเฮ็ดหยังอันนี้
Nó mỏ,
น้องหมอ
ờ,
เออเฮ็ดแนวใดเนาะลองเนาะเบิ่ง
<laughs>
ก่อนนี้น่ะหมอเดินไทย
อืม
nó à,
โอ้โอกาสดีเราจะเห็นน้องน้อยกินข้าวเนาะ
ở đây tao mua cái gì cả nó
นี่เอ้ยเอ้ยซอเอ้ยซอพาเพิ่นกินมึงดูเห็นอะไรกิน
nó bỏ ra, nó,
นี่เออพ่อโตก็เอ
hả?
เอ้งาแต่ก็เราต่อยงเถอะอุจจาระน้ำหมอในไทยนี่จะด้วย
Ta đua mà chị à,
ไทยมันสร้างมันจะ
là sao?
การในฐานแล้วในฐานไม่คอไม่จอหน่อยเธอป้าจะนั่งสาเหตุ
โอ้นะ บ่มีผ้าขาวอ่ะเอ้ย
Hả?
ผ้าขาวบ่มี
chúng chúng mình chúng mình chủ cha
Bé thế chị yêu có thể bé hắn thì
ว่าบ่มีว่าซั่น
บ่มีอ่ะ
hắn thì yêu nó,
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้เฮ็ดแบบนี้กินได้อ้ายกินข้าวนะ
bé hắn thì tao bé hắn thì yêu. <laughs>
เนี่ยนั่นแหละเพราะว่า คัดเคิน
Bé nó mà thì bé hay
สบายดีอ้าย
เจ้าสบายดี
nhà nhé nó nhiều nó.
น้องชื่อลีเนอะ
น่ะ
โดยอนุญาตอ้ายชื่อหยังเด้
ซื้อพรสาย
พรไซเนาะอ้าย
เจ้าเจ้า
อ้ายพรไซมื้อนี้อนุญาตอ่าขอเป็นพระราชหนึ่งให้อ้าย
Rồi cái cái con là toàn trong cái
ช่วยแปลเฮาได้เนอะ
เป็นภาษา ให้ว่ะ
là lo rồi.
โดยโดย
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยรู้ภาษาลาวปานใดเนาะ
เจ้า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 
เออช่วยแปลด้วยเนอะ
Cái gì cả nó.
<laughs> อื มโอ้นี่โอกาสดีเฮาจะเห็นน้องน้อยกินข้าวเฮ็ดแนวใดกินข้าวลองมึงดู
Ừ. Cái cái nó thì chủ.
สุดแต่บ่มีบ่มีผักเข้าเราก็กินตามวัดแบบนั้นแหละ
กินแบบนี้ นะ
Bây giờ nó mà tiền nhìn hai nhìn ta nhìn nó nè cơ.
เบิ่ง ว่าเพิ่นกินหยังเนาะ
<laughs>
อันนี้ข้าว
Ừ.
อันนี้แจ่วเนาะ
Ờ.
นี่ถ้วยบวง
<laughs>
ไปซอผู้นี้ชื่อหยังเฮาลืมเนาะ
เบฮูจา
Nó ai sáu có sáu
นางเศร้า
เชา
nó sáu ờ
อ่าเชาผู้นั้นเด้
nó ăn chia họ tụi nó tỏ hôm bao
นางเสีย
นางเชียกับนาง
ờ
นางเบ้า
họ tao nó làm bao
เบ้า โอ้โดยโดยเอ้ยมานางพี่
น้องเรา
พาลูกกินข้าวมั้งเนาะ
ก็เราก็เจอแล้วน้องหมอนะ
ờ thì ní nó mỏ nè của xin nó thì mình ní nó
เนาะจะเบิ่งน้องน้อยกินข้าวเนาะมาเพิ่นกินข้าวแบบใดอืม
nó có gì mà có đi có nó đi
มีไอ้ซ้อ เออไอ้จ้องอันของกินมีแต่มักเพชรเนี่ยน่ะ
เดี๋ยวนี้นี่เจ้าหน่อยเจ้าก็ต้องก็ซื้อรอจ้ะ
bé đó bé thì xin mình thì sao
ว่าเนี่ย
บ่ได้สองสามมื้อนี้บ่ได้ไปเก็บผักเถื่อ
à chỉ có té thì tao xem gì nữa
อ๋อ ก็เลยพากันกินแจ่วนี่
เจ้าเจ้า
hỏi vậy thì nó mới mó chạy tí gì nó mà của chữ y lo cả lo chỉ tao trồng đủ chỉ lên một nhớ tao nằm màu rồi thì sự chạy đi tao mình thì nó
อ๋อ
chỉ mua đâu
กินแจ่วทุกมื้อ
nó có chỗ mò tao thế gì được tao
อ้ายเข้ามาในก็ได้
ไหน
อ้ายอ้ายเข้าไปอยู่พุ่นมื้อนึงเฮาเฮามาแปลเฮาเลย
อยู่อยู่นอกก็ได้
เอออยู่นอกกันเนาะ
เจ้าเจ้า
อืมอันนั้นอ้ายถามเขาเจ้ามาดูเขากินแบบนี้ได้จักมื้อแล้ว
có thể tao cái nó thì gì mất la
เพราะ ตอนนี้น้องหมอเลยน้องน้องหมอจะก็ต้องตาเจนหัวเหล่าแล้วนะ
bé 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 thế gì nhìn nó có gió thì bé thế gì chuyện nó hay hay bên
ว่า จังไดก็
nó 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 có bùa thế chứ
เออบางมือคันมามีผักก็กินผักบางมือบ่มีเรา
chỉ
ก็กินแบบนี้
nó chỉ là cứ
อ๋อ แล้ว
mà nó cứ cái thằng thiệt tao cũng nó chỉ mà nó thì là nó
เขาเจ้าก็ได้กินซีนกินปลาเนี่ย
โอ้ส่วนน้อยเด้อก็
เนาะ
เจ้า
อืม
เพราะว่าบ่มีผู้หาเงินหาเงินหาคำเด้
อ๋อ แล้วสมมุติว่า ก่อนสิได้กินซีนกินปลานี่มีเงินมีคำนี่แม่นผู้ใดมักไปหาซั่นน่ะมีแต่เอื้อย
บ่มีผู้ไปหา
เอื้อยจอนี่ไปซอกอะ
เออมีแต่เอ้ยจอหันไปหา
ลาวเฮ็ดหยังโอ้แต่ละมื้อน่ะ
ยิบไปเก็บ หน่อ เก็บอันผัก
mỗi chuyện tao nó thì chỉ tới
ตามห้องห้อยธรรมชาตินั่นแหละ
có số này
อ๋อแล้วก็มาขายอ่ะ
บ่แบบบ้านนอกนี่บ่มีบนตลาดนะ
บ่ได้ขาย บ่มีบ่อนขายเนาะ
có chỉ nó cho tao chỉ cho nó tới
เจ้าเจ้า
แล้วบ่ซั่นก็บ่ได้เงินแล้วเนาะ
ờ
บ่
เออ อนุญาตถามได้
เจ้าเจ้า
แต่จอนี่มันเอื้อยของเจ้าอะ
บ่นางโจนี่มัน เอ้ยของพ่อแม่นอาบ่นั่น้
โอ เอื้อยของพ่อเนาะ
แบบเฮาแม่นล้านแล้วเฮ็ดเอิ้นว่าแบบเป็นอาเป็นหยังนั่น
โดยโดยโดย แล้วดินเฮือนอยู่ตอนนี้มันดินเจ้าติ
เจ้า
อ๋อ เรามีลูกจักคนเอื้อยจอน
ผู้ชายสิแม่น อ้อ
ở tôi bé tôi tôi đã chỉ tôi ấy kia thôi mẹ chỉ chỗ nên đó
มีแต่ผู้ชายสองคนแล้วหญิงที่มีแต่สามคนนี่ แล้วผู้ชายสองคนนั้นก็บ่ฟังความโลลิ้นไปเสพยากินเบียร์กินนี่นั่นไปตามที่ว่าทิศทางซื้อซั่นนะ
อ๋อ เนาะ โอ้ โดยโดยโดย
เออ
บ่มาหาแม่ละ
บ่มาได้มายามมันแบบมีหาเงินหาคำได้แล้วก็มาเอาแล้วยามมาบ่มีแล้วบ่มาซั่นนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วยาวแล้วเมียก็เว้าบ่ได้เนาะ
อืม นั่งนั่งปิดโทรศัพท์ก่อนนะ
แล้วก็ตัวต้อง
ปิดโทรศัพท์ก่อน อืม แล้ว ลาวก็ได้เฮ็ดให้อะอ้ายอะ
เฮ็ด
เฮ็ดอะ
เจ้า
เฮ็ดผู้เดียวเลย
เฮ็ดผู้เดียวแล้ว
เออ
ลำบากช่วงอัน เดือนหกเดือนเจ็ดยามมันบ่มีข้าวกินนั่นเนาะ
โอ้ช่วงนั้นพอดีเขาหมดได้เนาะ
เจ้าแม่นแล้วข้าวหมดก็ฝนแน่
อืม โดยโดยโดย
ลำบากแต่มันผู้เดียวหาให้เพิ่นกิน
โดยนั่งแซ่บอ่ะ
บ่กล้า
แซ่บ
ừ
กาติกา กา แซ่บไป อืมมื้อนั้นเฮามาเป็นไข่ทั้งสองคน
น่า
โดย ดีหมดละติ ไอ้จ้อ
นี่วันนี้ก็ฮักส่งผู้นึงไปของหมอกลับมาได้ว่า ซั่น
nhiều nên
ผู้ใดผู้เนี้ย
nhiều khó cho
เออแม่นแล้ว
có tiền thì mà bao nhiêu cho một thằng nào mà lo cho nó
อ๋อ
ฮักมาฮอดแต่เดี๋ยวนี้ได้มันว่า
เนาะ
อืม
มื้อนั้นเฮาเอาเงินให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ได้ไปซื้อยา
ừ
ไปเชื่อ
rồi ý ừ nó muốn nhé ừ thế cho mà yếu chua cho nên nó nó
เออสุดเลียนั้นอัน เซลเอาเงินให้มันมันก็เอาไปซื้อยาให้มันกินแล้ว
cho mà yếu chua cho nó
โอ
ê yếu là cho nó ta thì cho cái mó chứ ít thì cho cái một xa yếu một ít yếu tao ít công cho xa ta thì cho cái ê dùng rồi chứ
้
ครอบครัวแบบนี้ก็ลำบากยามมันแบบบ่ สบายมันเลย
cho cái ê mó thế chứ ít thì
แม่นแม่นแม่นบ่มีเงินไปรักษาเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อืมแล้วแล้วผัวเขาเจ้านี่เออพ่อเขาเจ้าบ่มาเบิ่งอ่ะ
บ่แบบพ่อก็เจ้าก็แบบเสพยา
โอ
บ่เป็นห่วงแล้วแบบนั้น
้ โดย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  อืม เป็นแบบนั้นแล้วก็เอื้อยจอจึงแยกออกมาอยู่พี่เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อืมเอาพาลูกมาอยู่เนาะ
แบบแบบอยู่นำผัวแล้วอันยำบ่มีเงินมีคำไปซื้อยาแล้วเกิดการตีการทำลายร่างกายแบบแบบแบบนั้น
โอ้โดยโดย เอาหน่อย เอากินข้าวกับขนมนี่ เอา
น้ำมันเจอขนม
อืมอันนี้แซ่บ
nó chỉ có được tới nó chỉ tới tới gì thì có thể chỉ mất lắm
เอา ขอบใจเด้อลูกเห็นอะไรขอบใจ
ว่าเจ้า
เออว่าเจ้าเด้อ
hai ở trong đó em
เฮ็ดเบิ่งเออ
เนี่ยว่าเจ้าเราหน่อย
น้อยว่าเจ้าเบิ่ง เออ เอาแม่
à chị nó
เอาไหม
chị nó
เอาไว้ให้ลูกก็
ใจใจโอเคต้องเชียดน่ะเหรอ
à
อืม เขาอยู่แบบนี้ได้จักปีแล้วไอ้
สามปีไปเลยดิ
nhớ tao nhớ tao
สามปีไป
tuấn thì nhớ tao xong cái nhỏ
พอฝนมานี่ หัวหมดเลยเนาะ
chị nó lo lúc chị nó lo tao xong
โอ้ บ่บ่ได้เดี๋ยวนี้
ở xong mà
แม่นแม่นผู้ใดตั้งให้ได้เฮือนเนี่ย
นี่บ่เขาว่าตั้งให้
ฮะ
บ่เขาว่าตั้งให้
เออมันอายตั้งให้อะ
เจ้าเจ้าแม่น
อ๋อ เอาไปอยู่น้ำเฮานี่บ่ได้เนาะ
เอ๊ะแบบเขาเจ้าก็บ่อยากอยู่เนาะแบบเขาเจ้าว่า เป็นอันนั้นก็กังวลให้เขาเด้แล้วเขาเจ้ามีลูกมีหลานแล้วก็อยู่แบบนี้ถ้าเขาเจ้าเด็กเหงาแล้วก็อัดสมัยล่วงหน้าซั่นนะ
แม่นแม่นก็ มีมีหลายคนเนาะ โดยโดยโดย แม่นแล้วอ้ายก็มีครอบครัวเด้เนาะ
เจ้าเจ้า
เราก็เจ้ามาก็มีลูกมีเต้ามานำเนาะ
เจ้าเจ้า
ก็เลยว่าเออแม่นแม่นแม่นเข้าใจเพิ่นก็ น่าจะโอเคอยู่แหล้วเนาะ อืม
nó không
อืม
nó không
ถามเอื้อยเพิ่นเบิ่งดูเพิ่นอยากได้เฮือนบ่
ว่าตอนนี้ภาษาเต้าเจ
bé cô xã ô có thể là ô con nó chỉ ô lúc họ tế cho tao tan thế tế ta mà li
อยากได้อยากได้แต่โดนนั้นแล้วแต่ว่า หากบ่สามารถแล้วบ่มีทุนฮอน
ô tế cho ta
อ๋อ บ่สามารถตั้งได้ซื่อเนาะ
เบิ่ง เจ้าเจ้าเจ้าเขาเบิ่งเฮือนเขาเจ้าแล้วเขาอัดฮู้แล้วว่าลำบากผู้ใดก็บ่อยากอยู่บนลำบากเด้
โดยโดย แม่นแม่นแม่น แต่ว่าเพิ่นนี่ก็ บ่มีแรงงานผู้ชายเด้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ก็จำเป็นต้องอยู่แบบนี้เนาะ เบิ่งผ้าเสื้อผ้าหยังก็ยังบ่มีเทื่อเนาะ
โอ้ผ้าเสื้อผ้ากันยังเขาตกจักปีมาเฮานั่นนะ
<laughs> แม่นเนาะว้าโธ่ ข้าวกินแต่ละมื้อนี่เพิ่นยังมีบ่
บ่ได้ถามเทื่อ
เอ้ยจ้อ ข้าวกินยังมีบ่
อาทิตย์นี้จะหมอไอ้นอกจากส่วนของเราบ่ชัวร์แล้ว
ừ cô em chấm lấy chè xong nó chè ô tô cho nên tôi tua chè nó có tao có chỉ sinh nữa tua
เออ
chè bên nó thải
เพิ่นว่าแน่ก็
thì nó chuối ai cho sinh
เขาเขากินเดี๋ยวนี้ยังเทหกเป๋า
ยังหกเป่า
หกเป๋าเทมันบ่ฮดฤดูฝน บ่ดอก
thì nó chỉ số cho sinh nữa
โอ้บ่ฮอดแหละตอนนี้ก็เดือนสาม แล้วเนาะ
ai ơi bây giờ
เจ้าเจ้าแม่นแล้ว
về <coughs> bây giờ về giờ thì cho tao ta cho chúng cho ta
เดือนสี่เดือนห้าเดือน หก โอ้ยังหกเป่าได้
Ừ.
เป็นข้าวไร่ที่เพิ่นเฮ็ดมา
เจ้าเจ้าแม่นแล้ว
อืมเพิ่นได้จักเป่าปีแล้วน่ะ
ได้สิบไปได้ว่าซั่น
สิบปลายเป่า
มันสิบสี่สิบห้านั่นแหละ
Chạy u mà tao nâng gạo tài hả xong nó chơi tao cầu cầu tí.
อืม ปีนี้เพิ่นได้ทางให้บ่
อาจจะทางอยู่
ยังบ่ทางติเดี๋ยวนี้น่ะ
ทางนี่มันทันเลี้ยวเถอะดิ
ว่าเต
À ua thế.
ว่า
À
โอ
ua chỉ tao ta.
้ ว่าหลายๆอ่ะ
Ừ.
ว่าหลายๆว่าแม่ๆ
Ua mẹ ờ
เออเฮ็ดน้อยๆเนาะ
เจ้าเจ้า
อืม
hay gọi là bá yêu là chỉ bá thì là ua mẹ.
ไปทางให้ทุกเมื่อ
ได้ลูกชายสองสองคนช่วยได้เขาเจ้าบ่ช่วยเราเฮ็ดน้อย
Ờ
ซั่น
hiện tại ua.
อ๋อมีแต่ลูกสาวที่ไปช่วยน่ะ
เจ้าเจ้า
Ừ.
อืมเชียร์เนาะ
Ờ
เชียร์ป้าเชียร์เนี่ยอายเฮานะบ่ต้องอายนะเนาะ
<laughs> เจ้าเจ้า
เพิ่นกำลังเป็นสาวขึ้นไหมเพิ่นอายเฮาเฮามาลมน้ำหลายบ่ต้องอายโอ้ <laughs> บ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่ได้เข้าที่เขายำน้อยหั่นตอนเด็กเนาะ
อืมเข้าฮอดปหยัง
ก็เกิดจังหวะชิเนาะเตีย
ปสอง
เอออาจจะเป็นปสองนั่นแหละ
<laughs> เข้าฮอดปสองนะ อืม ถามไอ้จ้อ
ừ.
ไอ้จ้อก็อยากได้ข้าวไว้กินนะ
ก็ภาษาต่อหมอเนาะ
Ồ sao tao ở đấy mà sao tao
อยากได้แต่ว่าน่า อายว่าซั่น
là vô cặp bá
น่าอาย บ่ต้องอายเฮามาช่วยได้
เลยเลยก็สตาหมดเลยตัวป้าเนาะ
อืม
tao mua đâu đấy không <laughs>
ผู้
ครอบครัวลำบากแล้วน่า อายว่าซั่น
tao mua
ผู้ผู้นี้ชื่อหยังแล้วก็
hả
ตูตูก็ไปฮู้จักแล้ว
นี่นี่เนาะ
อืม
โดย
Ừ hú yêu hú sáu
เช้า
เช้า
ờ
เช้าเป็นไข้ดีแล้วติ
ก็รวมไปร่องจีร่อง
ê ra tiền ư mà vừa thua là xa ai dùng nó
ไปซักยาแล้วหลุดพ้นแล้วซั่น
อ๋อมื้อวานนี่ไปซักยาแม่นน่ะ
Ờ
โดยโดยโดย อันนี้อยู่ปสี่น่ะเขาถามมันนั่น
ก็เกิดของปอจี
ปสามอ๋อ
ปสาม
น้องได้ปหยังปสองเอ้ความน่าฮักเนาะ คนนี้ความน่าฮักเนาะ
<laughs>
อืมนี่กินข้าว กินข้าวกับเจียว
Ừ.
เบิ่งถ้วยเจียวเพิ่นเบิ่ง อันนี้มันผู้ใดตำเอื้อจ้อตำอ่ะ
Ờ
ตำเจียวให้ลูกกิน กินข้าวกับเจียวเอาเอา
Ừ.
อึ๊บอืม มื้ออื่นไปโรงเรียนได้เนาะ แม่นะ
Một cái
อืม
ừ.
อยากกินอยากกินหยังบ่
ก็ภาษาเนาะอาจี
Tôi thì thì nói mà mà lại thì nó chỉ tới khó chi rồi nó thì khó nói nó có nồng tê chứ mà tê chỉ mò thì nó cái ngay thì nó cái chủ yếu thì nó ngay chẳng ngay nhung ngay bùa là chủ nó chỉ mất cho chỉ nó như mò mà cái phó lò chỉ nó chỉ tới khó ngay
วัน
เพิ่นอยากกิน
ว่าผู้นี้มันคันกินขนมแนวอื่นแท้ได้คันกินซีนซับอันไข มันเทเจ็บ
chỉ mà mà lá thì
ท้องตลอดเจ็บกระเพาะแล้วมัน
อ๋อ
nó
ว่า
ờ
โดยโดย โดย
ít một xa chuối ít một xa chuối thì họ mà cái phó lo lo mà xưa
กินปลาบ่เป็นหยังติ
ờ
กินปลานี่
nhưng mà nó cũng chỉ có cha thế ừ
ได้เนาะ แต่ว่ากินซี้นกินหยังนี่บ่ได้เนาะ
ừ
อื ม นาง
อีชิมอชิมอเจ
น้องอยากกินหยัง
ก็สนอาจี
ก็สารนออาจี จีสา
谁有些สนอาจีก็เคลียร์เราซะอ่ะ
อืม มื้อหน้าอ้ายมาอ้ายซื้อมาให้โอ้อยากกินหยังน่ะ
ในเดี๋ยวก็สนอาจีก็เคลียร์ห้องในตัวหนึ่งอยู่ตัวเราก็นอนนะฮะ
อืมอันนี้น้ำมาเนี่ยปลาคงมาเนี่ยจะนั่งกันบัวแล้วยี่จีหมอnó chỉ chỉ mò了
อืม
อันนี้รามาเนี่ย มาก็พอเจnó cái đi cái gì là yên mò nó cái cái là yên mò nó có khó cáiอยู่cái
อ๋อ
là hậu nó là yên mò đi nó có tới không cái đi hơn nó nè.
เพิ่นว่าหยังก็
นี่ว่าผู้อันน่าฮักหันเรากินอีหยังก็บ่ผิดว่าซั่น
อ๋อกินได้หมดเนาะ
เจ้าเจ้า
โดยโดย
nó mà khóa xứ lâu nó mà thế chỉ mò như thế nó cái gì nó kia ít chỉ yên mò.
ข้าวกับแจ่วเนาะ
Ừ.
อืม นี่เอื้อย เฮาก็ อดเป็นห่วงเด็กน้อยเมื่อบ่ได้มื้อนั้นน่ะเฮามาเห็นเด็กน้อยสองคนนี่เป็นไข้ สองคนเลย
Ừ.
เฮาก็บ่ได้เข้ามาแวะเฮาก็เป็นห่วงอันแหละย้านบ่ได้ไปโรงหมอโรงหยังแน่
Ừ.
มาแวะเบิ่งอันครอบครัวเอื้อย นี่เฮามาครั้งนี้เฮาจะเอาเงินให้อ่าเอาไว้ซื้อข้าวเนอะถ้าว่าน้องน้อยแบบดีแล้วกันเนอะ
Ừ.
อ่ะ
ขอบบ่ขอบใจเด้อซั่นน่ะ
เอาอันนี้สองแสนกีบเป็นเงินของป้าบุญป้าแก้วป้าเงินเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นฝากมาไว้นำเฮาแน่
Nhưng hả
อ่าเห็นคนที่ทุกข์ยากลำบากก็ช่วยเหลือกันไป
bảo
เอานี่เป็นค่าขนมกับ
bảo nó
อ่าซื้อข้าวซื้อหยังไว้ให้ เด็กน้อยเนอะ
ừ.
เอา
แต่เอาสิ่งนี้ก็เนื้อปากแน่เนาะ
ว่าเจ้าเพิ่นได้
Ờ, ô tô ha.
แน่ว่าเจ้าเดิน
อ่า เอานั่งว่าเจ้าเพิ่นได้ นั่งว่าเจ้าเพิ่นได้ โดยโดย เชีย
À,
ว่าเจ้าเพิ่นได้
chia cho ờ
อ่า
chia ở nhà nhà ta mua sữa giỏi
เชีย เอา
chia ở nhà ta mua.
สะดุเด็กน้อยสองคนเนาะมื้อนั้นเฮามาเป็นไข่นะเอาซั่นเฮากลับกันได้ไงเนอะ
Ừ.
กลับก่อนกลับก่อนนะนางนะ
Ờ.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Ừ.
บาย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 
เดี๋ยวเอาอันน่ะยายอันน่ะ
เห็นมันขนมนั้นเยอะแยะ
เอาขนม อ้ายมีลูกจักคนอ้าย
มีแต่ผู้เดียวได้
ผู้เดียวเดี๋ยวพ่อแม่ลูกเอาสามคน
เออขอบใจเด้อ
โดยโดยขอบใจคือกันที่มาแปลเฮา
เจ้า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 
บ่ซั่นเฮาก็บ่ฮู้เอาเนาะ ว่าเจ้าเด้อ ว่าเจ้าเด้อ
เด็กยังทันหูแถวเจ้า
เออ เอาว่าเจ้าเด้อ เอออ่ะ อ๋อ ไอ้บ่าว
ขอบใจหลาย
โดยโดยเอาขอบใจแน่เนอะ
เจ้าเจ้าเจ้าขอบใจ
โดย กาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเฮามาสอบถามแล้วก็ฮู้ข้อมูลแค่ แบบเกือบละเอียดแล้วแหละเพราะว่ามีทางอ้ายเพิ่นมาแปลเฮาสุดที่แล้วเฮามากับ แบบเอื้อยจอเพิ่นก็ฮู้แด่บ่ฮู้แด่เฮาก็คือกันหั้นน่ะฮู้ภาษาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นนั่นเป็นชนเผ่าม้งเนาะเฮาเป็นชนเผ่าลาวลุ่มหั้นนะบางท่านเบิ่งคลิปเฮาก็ว่าอ้าวบ่าวลีเป็นหยังบ่ฮู้ภาษาเพิ่นแล้วก็เพิ่นเป็นหยังบ่ฮู้ภาษาเฮาหั้นนะเพราะว่ามันคนละชนเผ่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ลาวอะมันมีอยู่หลายชนเผ่ามีอยู่สามชนเผ่าใหญ่แล้วก็มีประมาณสี่สิบแปดเผ่าชนเนาะอ่าภาษาการปากเว้ามันก็แตกต่างกันไปอะนะก็เลยว่าบ่ฮู้ภาษาซึ่งกันและกันแต่เฮาก็นำใช้ภาษาลาวนี่เป็นภาษากลางอยู่แต่ว่าคนคือเขตนอกแบบจังซี่นะบ่ได้เข้าโรงเรียนอ่าบ่ได้เข้าถึงการศึกษาเนาะมันก็อ่าบ่ฮู้ภาษาลาวเนาะจะประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือเป็นเฮือนซ่านบ้านซองเพิ่นแหละเนาะก็ถือว่าเป็นเฮือนตูบน้อยๆเลยแหละเพิ่นเฮ็ดนี่เป็นทางอ้ายเพิ่นปลูกให้เนาะนี่ถ้าฝนมาปีนี้นี่บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้หรือบ่เบิ่งจากสภาพเฮือนนี่หลังคานี่หักหมดแล้วเนาะตามเบิ่งอ้าโธ่เนาะสภาพเฮือนพ่อแม่พี่น้องหนักหน่วงสมควรเลยอยู่นำกันตอนนี้ก็คือมีสามคนมีอ่าเอื้อยจ้อแล้วก็ลูกสาวอีกสามคนเนาะส่วนผู้ลูกสาวโกกันอ้ายเฮาแถวบ้านเนาะบ่บ่ปากบ่ลมนำเฮาน่ะก็ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะแต่เด็กน้อยสองคนนี่โอ้กำลังอมล้อมแลมเนาะแบบกำลังน่าฮักเลยแหละเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็เข้ามาเยี่ยมยามเพราะว่าเฮามาในชุดแล้วหั่นน้องทั้งสองคนเป็นไข้หมดหั้นนะเฮาก็ได้เงินให้ซื้อยาย่านเพิ่นบ่ดีขึ้นหั้นนะเฮาก็เลยมื้อนี้เอารถใหญ่มานำเนาะเฮาก็เลยเนี่ยแวะถามถ้าว่าบ่ดีเฮาก็สิเอาน้องขึ้นไปโรงหมออยู่บ้านใต้หั่นหั้นนะตามที่เฮาคิดเนาะเพราะว่าเป็นห่วงเพิ่นนั่นแหละก็มาถามเบิ่งก็ถือว่าดีขึ้นเพราะว่าเฮาเอาเงินให้มื้อนั้นทางเอื้อยจอเพิ่นก็เอาเงินไปซื้อยามาให้ลูกกินก็ดีเนาะอ่าเฮาก็ได้เอาเงินช่วยเหลือทางเอื้อยจอหั่นอีก สองแสนกีบเป็นเงินของป้าบุญป้าแก้วป้าเงินอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองเนาะอ่านอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนแบนมือก็ขอได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี